ปายเขาน่ารักมากทุกคนแล้วเมื่อคืนนี้น้องไลฟ์เนาะแล้วน้องพูดอะ รู้สึกว่าแบบ ตอบทุกคำถามมากเรื่องแฟนมีแฟนก็ดีสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วเล่า พูดถึงป้า คือ มันน่ารักอะทุกคนเสียงมันอาจจะไม่เห็นความอ้อนของปายหน่อยนะเพราะว่าปุ่มเร่งเสียงด้วยมันมีเสียงเพลงอะ แต่อยากให้ดูเวลาน้องตอบเวลาน้องพูดอะแล้วน้องเป็นผู้ใหญ่มากแล้วน้องแบบว่า เขาไม่ได้ดื่มนานแล้วรีวิวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เขาน่ารัก เขาน่ารักมากคือบอกว่าไม่รู้จะบอกยังไงดี ไม่รู้แบบเรารักเขาเราอาจจะเห็นความน่ารักของเขาก็ได้แต่คนที่ไม่ชอบอะเนาะ ก็อย่าไปว่าเขาอะไรอย่างนี้นะคือแบบถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแต่เราชอบไงช่องนี้มีแต่นุกปายจ้าถ้าไม่ชอบหรือไม่โอเคก็เลื่อนผ่าน คนเราคือถ้าคุณว่ามาเราว่ากลับอย่าโกรธนะ อย่าโกรธนะ
ใช่หรือเปล่า ใส่เสื้อเชิ้ตก็กลัวเก่า <laughs> มีแผนต่อปอโทไหม ยังไม่มีแผนต่อปอโทเลยตอนนี้ พยายาม ตี cnp อยู่ครับ ตีแบรนด์ทำในตัวที่เราชอบตอนนี้ มาได้หลายแพ็กเกจแล้วแต่ก็สั่งแก้ไปเยอะแล้วเหมือนกัน ฝนตกดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับสวัสดี 5,100 ท่านเอ็นดูสิว สิวขึ้นตรงคอตอนนั้น กระเป๋าเป็นแบบไหนเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบแล้วก็น่าจะมี collab กันกับป้าเพราะว่าป้าทำโรงงานหนัง แต่คิดก่อนป้าหักหัวคิวเยอะเกินไปอะ มาเชียงใหม่อีกตอนไหนน่าจะเป็นเกือบสิ้นเดือนครับ มีโอกาสจะได้ชมหนังน้องปายบ้างไหม น่าจะมีโอกาสครับเพราะว่าตอนนี้บอก บทคร่าวๆของผู้กำกับแล้ว ทำแว่นบ้างจี ได้ครับ เสื้อฮูดปล่อยวันไหนเดี๋ยวรอนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในระดับการแก้แบบกับใส่ฟอนต์นิดหน่อย ทรงผมนี่ทรงอะไรทรงมันเล็ดครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับ ทำเสื้อตัวใหญ่บ้างทุกคนต้องไปลดหุ่นไง ลดหุ่นเพื่อมาใส่เสื้อเรา พรุ่งนี้ไปไหนไหมพรุ่งนี้จะไปเล่นโกคาร์ท อยากเล่นโกคาร์ทอยากเหยียบรถ มาดูก่อน แต่พรุ่งนี้นุกมีอัดรายการ แต่เป็นวันว่างของปาในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอดูเติงก่อน บางทีอาจจะไปเล่นโกดังเติงเผื่อได้ไอเดียปิ้ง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  รักษาสุขภาพด้วยครับทุกคน ทำดีท็อกมาขายก่อนจะได้ผอม ทำดีท็อกมาขายให้เธอกินแล้วคราวนี้เธอผอมจะได้ใส่เสื้อเราได้ปะ มาปัตตานี ลงใต้ไปแล้วนะรอบล่าสุดครับ ไลฟ์ขายของกับเติงใช่ที่แรกว่าจะปักลองปักหมุดตะกร้าของCNP ด้วย แต่มันยังไม่มีของล็อตเก่ามันยังออกไม่หมดเลยอะผมก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์ปักตะกร้าอะไรอยากลองไลฟ์เล่นๆดูว่ามันจะสนุกแค่ไหน แม่รอเสื้อฮูดได้ครับ ยาแก้ปวดคอ ยาแก้ปวดคอให้เธอไปกินตอนที่เธอไปนั่งดูอยู่หน้าเวทีหรือเปล่า สั่งน้ำพริกคางกุ้งไม่ทันรีบสั่งนะครับตอนนี้ขนมเพลินจะมาร่วม collab กับ CNP แล้วผมบอกว่าให้โรงงานเพลินไปขออย.ให้มันผ่านก่อนแล้วผมจะ collab ด้วย